เอาถ้วยมาใส่แล้วไปกินคนเดียวเหมือนลำ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใจจะใส่เจ้าตีก่อนกะ
อ่า
อ๋อเอาหนมเส้นใส่เจ้าตีตัวอะไร
ใส่ค่ะ
แล้วมีกำว่าวะพี่ว่าอะไรอ่ะ
ช่วยขายของม่วนๆยัง
เจ้าไอ้ของม้วนๆย่ะ ว่าเจ้าตีเพื่อจะมาช่วยเขาขายอ่ะ
อ๋อ
เปิ้นกำลังว่ามีกา
มีมี
ขายความม้วนๆย่ะ อืม อันนี้เป็นการบังคับเราหน่อยเนาะ
แม่กินใส่กันก็ต้องช่วยกันขายกันเนาะ
ต้องช่วยกันขายมันก่อน
อืม ถ้ากินตั้งวันตั้งวันก็ช่วยกันขายอีกอ่ะ
เจ้าปีใส่อย่างจิ้นทอดจิ้นอย่างยะใส่หนมเส้นอะไรอย่างเจ้าตี
ใส่ละ แต่ปีใส่นั่นไหนนะ แต่กระทอดชีสใส่แต่กระทอดไข่ใส่แต่ข้าว
แต่มาเหมือนจังไฮบ้านเฮาจังไฮบ้านเฮาเพิ่นใส่ดอกงิ้ว
ไม่ใส่หรอ
บ่ใส่โซมันแต่หน้ามันหนัวอยู่
นัวจ้ะ น้ำหนัว
อืม มันหน้าเหมาะขนาด
อืม
มันเขามันนิยมใส่เลือดไง
บ้านน้องใส่เนาะเนาะ
อืม
บ้านน้องใส่ มันจะมันจะเนี่ย
น้องเคยไปกินในเวียงอันนี้ร้านป้าอย่างโห ในเวียงจังไฮน่ะ
อ่าแถวไหน
เปิ้น เอ๊ะรู้สึกสีไซมูลหรือว่าอย่างนั้นมันเป็นน้ำงัวก็มีน้ำ น้ำงัวก็มีน้ำหมูก็มี
มันมีที่สีไซมูหนองโก้ง
น้องกงอืม ตังเทิงเหรอบ้านปีเหรอ
ปีเนี้ย พี่ก็
แล้วเปิ้ลจะดองนิ้วอ่ะ
พี่ใส่ดงเงี้ยวใส่เลือด
อืม แต่ดองนิ้วใส่เลือดมันแล้วแต่พื้นที่เนาะ
มันน้องใส่ก่อน
เออ
สมองเขาจะใส่ใส่จ้านตรงไหน
บ้านเฮาเปิ้นบ่บ่มักอย่างนั้นกันเนาะหยวกอ่ะ
อืม
ปี วันฟีกลับว่ะ
ครับ
อืม
น้องครับก่อน
ก็ถ้ามาถ้าอยู่เชียงใหม่ก็กินอยู่บางคนเปิ้นกะถินอยาก พักมันมีอย่างพ่ออ่ะ ถั่วงอก
บ้านอ่ะ
บ้านเฮาที่กับกะหล่ำถั่วงอก
พริก
กระถิน
เออ
พริก
เออ
พริกขั่ว
แม่น กระถิน ของชอบไปหน่อยคั่วนะ
อืมพริกขั่ว นะ ปอกกะวะอืม
น้องกินคนเดียวเลยจ้ะพี่มันจะกินพริกอ่ะ
กะน้ำมันหนัวแต่เนาะ เปิดฝาหม้อแล้วพี่ น้ำมันหนัว
อืม
น้ำมันเข้ม
น้ำมันเข้มข้น
อืม
อืม มีเลือดมีอย่างตัวอีกอะ
แม่นแม่น
หม้อขนาดเลย
ลำเหมาะ
หม้อแต่แต่
นะผักบะนาวนะ เหมาะ
พริกตัวอีกอะ
เจ้ากินสองคนไปบัวนี่ น้ำเงี้ยว คนจังไฮ
เขาจะให้เหมือนกัน
เจ้า เอามาให้น้องจิมอีหยะจังไฮอ่ะ
เอาเมื่อน้องจิม
เจ้า
เออ
ก็ตึงว่าอันเหรอเนาะ
เออ
บ้านเฮาอ่ะ
มาให้น้องจิมเตเนอร์เลยอะ
มึงจะจิ้มยังอีหยะ
อืม อืมงามเนาะ โอ้มจะนั่งหน่อย
อืมใส่ให้น้องหน่อย
โอ้ย
ปอปอ
เอาล่ะรอเลือดอะ
พอละน้องแบบอืมน้องเอาหน้ามาชอบน้ำคลุกคลิก
เป็นมักแตะน้ำเส้นมันเพราะจริงมีผักกาดดองเนาะซอยใส่เนาะ
อืมอืมอืม
เออมีผักกาดดองเออที่เขากินมันน่ะ
ผักกาดเกมผักกาดดองน่ะ อืมอืมลำ
หม้อเนาะ
เหมาะ
เออซอยซอยซอย
ถุงสิบบาทกาดเมื่อคืนนี่
เนี่ยห้อมที่ซื้อไว้อ่ะ
ลืม
อืม ถ้าจะย่างขนมเส้นซื้อไว้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยนัดกันกำ
อืม ถ้าปิด ซื้อน้ำพริกน้ำงิ้วนะ เนี่ยสักสองห่อมันเนี่ยนะ มันจะเผ็ด
อื
ลำเป็นของเจ้าไฮนะ
ม ตอนนั้นพี่จะหายอ่ะ
พี่จะไฮพี่น้ำงิ้วจะไฮ
ต้องได้เติมอยู่ดีเขาต้องใส่หอมแดงใส่กะปินะครับว่า
เออพี่ไปเติมพริกนะพี่มาเติมมัน กะปิหอมแดงกระเทียมเอียกอ่ะ
อืม
อืมกะหล่ำ เขาจริงใส่มะเขือส้มน้อยเนาะแต่ลำเนาะ
เกลือส้มน้อยเจ้าลำ
มันจะเอาส้มๆเนี่ย
ตบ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 
อืม อันนี้ส้มใส่ส้มใหญ่ก็เนี่ย
น่าซอยใส่อ่ะ
อืม
นั่นอย่างหนังยืดกะ
ไหน
เออลืมหนังยืดไปฮะ มันลำเพราะหนังยืดเนี่ย
เออ ลำแตะแตะ มันก็มีพ่องกันเนาะ